เราลองดู อุปมาตรงนี้ของพระศาสดา นะ ที่ได้ตรัสต่อเนื่องจากตรงนี้ ท่านบอกว่าสารีบุตร เราจะบอกสัพพุรุษ ให้ จงฟังคำของเรา ในบรรดาโคดำขาวแดงหมอกพร้อยหม่นหรือแดงอ่อน ชนิดใดชนิดหนึ่ง โคที่ฝึกแล้ว ย่อมเกิดเป็นโคหัวหน้าหมู่ใด หัวหน้าหมู่ตัวนั้นเป็นโคที่นำธุระไปได้ สมบูรณ์ด้วยกำลังเดินได้เรียบร้อยและเร็ว คนทั้งหลายย่อมเทียมโคตัวนั้น ในการขนภาระ ไม่คำนึงถึงสีของมัน จริงไหม โคที่ฝึกแล้วเราจะมากังวลไหมว่ามันสีอะไร มันใช้งานได้ก็จบใช่ไหม อ่า เป็นเป็นพระสูตรที่ นะได้เห็นแง่มุมดีเพียงนิดเดียวนะ ฉันใดในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในชาติอย่างใดอย่างหนึ่งคือกษัตริย์ พราหมณ์แพทย์สูตร จันทานปุกกุสะ มีแถมมาอีกละปุกกุสะ ปกติก็จะได้ยินแต่ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรและจันทาน นะ นี่มีจันทานปุกกุสะ ตอนนี้ก็ไปดูว่า ปุกกุสะคืออะไร แล้วก็ แปลติดกันไหม นะ บางสำนักก็แปลแยกบางสำนักก็แปลรวม แต่ในบาลีเป็นคำติดกัน นะเป็นจันทานปุกุสะ ปุกุสะคำเดียวจะแปลว่าคนเทขยะ อ่าอย่างนี้ จันทานก็หมายถึงคนชั้นต่ำคนตระกูลต่ำหรือหรือก็มีเพิ่มเติมก็คือ เป็นพวก ข้ามวรรณะกัน นะ ชาติอย่างใดอย่างหนึ่งคือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรจันทานปุกุสะ บรรดามนุษย์เหล่านั้นทุกๆชาติ คนผู้ที่ฝึกแล้วย่อมเกิดเป็นผู้มีวัตระดี ตั้งอยู่ในธรรมะ สมบูรณ์ด้วยศีลกล่าวคำสัตย์ มีใจประกอบด้วยหิริคือความละอาย ละชาติและมรณะได้แล้ว ดังนั้น ทั้งกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรจันทานปุกุสะเนี่ย เป็นคนที่ฝึกแล้วได้ไหม ได้หมด ได้หมด นะ สามารถเป็นคนที่วัตระดีได้เป็นคนที่ตั้งอยู่ในธรรมะได้สมบูรณ์ด้วยศีลได้ กล่าวคำสัตย์ได้ มีใจประกอบด้วยความละอายได้ ละชาติการเกิดได้ละมรณะได้ นะ เป็นฐานะที่เป็นไปได้ อยู่จบพรหมจรรย์ปลงภาระลงแล้วไม่ประกอบด้วยกิเลส ได้ทำกิจเสร็จแล้วไม่มีอาสวะเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งธรรม เท่ากับว่าเป็นได้ถึงอรหันต์เลย นะจันทานก็เป็นอรหันต์ได้ คนเทอยากเยื่อก็เป็นอรหันต์ได้เห็นไหม เป็นผู้เข้าถึงฝั่งแห่งธรรมะทั้งปวงดับแล้วเพราะไม่ถือมั่น ก็ทักขิณาทักขิณาก็คือการให้ ที่บำเพ็ญในผู้นั้นผู้ปราศจากความกำหนัดเป็นบุญเขต ย่อมมีผลไพบูลย์ ดังนั้นทักขิณาการให้ทักขิณาทานต่างๆเนี่ยที่กระทำต่อบุคคลเนี่ยก็ย่อมมีผลไพบูลย์คือมีผลมากใหญ่มหาศาล ส่วนคนพาลผู้ไม่รู้แจ้งมีปัญญาสามไม่ได้สดับ ย่อมให้ทานในภายนอก ไม่คบหาสัพบุรุษ ส่วนชนเหล่าใดย่อมคบหาสัพบุรุษผู้มีปัญญาดี ได้รับยกย่องว่าเป็นนักปราชญ์ ชนเหล่านั้นตั้งศรัทธาไว้ในพระสุคตเป็นเขามูลแล้ว ย่อมไปสู่เทวโลก หรือพึงเกิดในตระกูลสูงในโลกนี้ ชนเหล่านั้นเป็นบัณฑิต ย่อมบรรลุนิพพานโดยลำดับ อันนี้พระองค์ก็มาแถมไว้นิดหนึ่งว่าชนเหล่านั้นชนเหล่านั้นเนี่ยตั้งศรัทธาไว้ในพระสุคตเป็นเขามูลแล้ว นั่นคือศรัทธาสัมปทานเนี่ยต้องมาก่อนเลยใช่ไหม อ่า นั้นเราจะถวายทานเราเลือกละอ่ะกับผู้ที่ปราศจากกามผู้ที่มีวัตระดีนะอ่าบรรลุธรรมไปตามลำดับอย่างเนี้ย เพราะอันเนี้ยคือเขามูลคือพระศาสดานะนั้นต้องอยู่ก็คือต้องอยู่ในธรรมวินัยนี้นั่นเอง นะ จากนั้นเนี่ยชนเหล่านั้นผู้ตั้งอยู่ในศรัทธาในตถาคตเนี่ยนะหรือพระสุคตเนี่ย ย่อมไปสู่เทวโลก ซึ่งก็เป็นเหตุในเทวโลกเหตุในการเกิดก็คือ ถวายทานแล้วก็รักษาศีลอ่าใช่ไหม ถ้าถวายทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยเป็นอะไร ผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ อ่าถวายทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ อ่า ถวายทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งจาตุมหาราชิกะ เริ่มขยับเป็นเทวดาขึ้นไปแล้วแต่พวกนี้ ยังไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลย ไม่ภาวนา นะ พอขึ้นจาตุมหาราชิกาในทานต้องมีประมาณยิ่งศีลต้องมีประมาณยิ่ง และถ้าจะเป็นราชาของจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตีหกชั้นนี้ จะต้องถวายทานเป็นอติเลกรักษาศีลเป็นอติเลก ก็จะมีระดับ แล้วพระศาสดาก็บอกว่า ชนเหล่านั้นเป็นบัณฑิตย่อมบรรลุนิพพานโดยลำดับ บรรลุการดับเย็นโดยลำดับนั่นเองนะก็จะสามารถเข้าถึงความดับเย็นไปได้เรื่อยๆ